ปลาเค็มทอดกะทิใครเคยกินบ้างคะทุกคนเมนูนี้นะคะ บอกได้เลยนะว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ เครื่องเคียงนะคะ กินกับหอมแดงพริกนะคะ บีบมะนาวนิดหน่อยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ กินกับผักสดผักลวก เข้ากันดีที่สุดเลยค่ะ เริ่มต้นจากนำกระทะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เราจะค่อยๆต้ม ค่อยๆเคี่ยวหัวกะทิไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะ จะเคี่ยวกะทิไปนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มแตกมันค่ะ ในระหว่างที่ตั้งไฟนี่ก็ต้องกวนไปเรื่อยๆนะคะ ต้องคน อ่า เป็นระยะระยะค่ะ ไฟย้ำว่าไม่ต้องแรงนะคะ แล้วก็อย่าอ่อนจนเกินไป เอาเป็นกลางค่อนมาทางอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ใช้เวลาจนกว่ามันจะแตกมันนี่ก็พอสมควรเหมือนกันนะ ปู้ตั้งไฟประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มที่เราทอดแล้วนะคะ ยีเอาแต่เนื้อใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะผัดจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ใส่เป็นรากผักชีค่ะ รากผักชีสับใส่ลงไป ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลโตนดนิดนึงค่ะ ไม่ต้องหวานมาก เอาแค่ไปปรุงรสให้มีความหวานปะแล่มปะแล่มนะคะ ตัดความเค็มของตัวปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มนี้พี่สาวส่งมาให้จากจังหวัดสงขลาค่ะ ดีมากๆเลยชอบมากๆเลยค่ะ เป็นปลาเค็มปลอดสารที่อร่อยมากๆ ไม่เหม็นไม่ตุค่ะ ผัดไปจนเนี่ยค่ะ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ตัวกะทิงวดลงนะคะ ตัวน้ำมันจากกะทินี่นะคะ มันจะทอดตัวของปลาเค็ม เราจะใช้น้ำมันที่ออกมาจากตัวหัวกะทินี่นะคะ ทอดตัวปลาเค็มค่ะ มันจะกรอบนะคะ มันจะเป็นเหมือนน้ำมันเลยค่ะ เป็นเหมือนน้ำมันมะพร้าว ทอดตัวปลาเค็ม อย่าทอดนาน ทอดให้ได้สีตามแบบในคลิปนี้ก็พอค่ะ เราก็จะบีบน้ำมะนาวนะคะ เป็นมะนาวสดค่ะ แล้วก็กินกับหอมแดง พริกนะคะ ปูใช้เป็นพริกทั้งเม็ด แล้วก็เป็นพริกสับพริกซอยค่ะ อร่อยข้าวหมดหม้อจริงๆค่ะ รสชาตินี้บอกเลยนะว่าเค็มนำค่ะ เพราะมันเป็นปลาเค็มเนาะ แล้วก็จะมีความหวานติดปลายลิ้นนิดๆนะคะ หวานจากกะทิด้วย แล้วก็มีความนัวๆ โอ้ อธิบายไม่ถูกค่ะ ต้องลองดู ต้องลองทำดูนะคะ สูตรอาหารไม่มีตายตัว สูตรบ้านใครบ้านมัน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ